ทราบว่าฝ่าพระบาททรงได้รับรางวัลมากมายจากการประกวดบทกลอน ทรงเคยกราบทูลขอพระวินิจฉัยจากเสด็จแม่บ้างหรือไม่กระหม่อม
ก็เคย
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างกระหม่อม
ก็เรื่องที่แต่งไปประกวดต่างๆที่ ทำมาบ้างแล้ว
ทรงนิพนธ์เสร็จแล้วส่วนใหญ่เสด็จแม่จะทรงวิจารณ์อย่างไรบ้างหรือไม่กระหม่อม
ก็ บางทีก็ ลงชมบอกว่าดี
แล้วเรื่องที่ได้
บางครั้งก็ต้องแก้ไข
แล้วเคยชมว่าไม่ดีบ้างไหมเพคะ
ก็บางครั้งก็ต้องแก้ไข
นอกเหนือจากการเรียนแล้วยังทรงต้องปฏิบัติภารกิจอีกมากมายทรงเหน็ดเหนื่อยหรือว่าเคยรู้สึกเบื่อหน่ายบ้างไหมกระหม่อม
เหนื่อยก็มีบ้าง เบื่อบางทีก็มีบ้าง
และหากว่ามีเวลาว่างนี่ฝ่าพระบาทเลือกที่อยากจะทำอะไรมากที่สุดกระหม่อม
อ่านหนังสือกับเลี้ยงปลา
อ่านหนังสือกับเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา ค่ะ
ทราบว่าทรงโปรดที่จะเลี้ยงสัตว์ไว้มากมายอย่างเช่นปลากัดแล้วก็มีการเพาะพันธุ์ปลากัดอยู่ด้วยใช่หรือไม่กระหม่อม
ใช่
ตอน
ก็เพิ่งเริ่มฝึกหัดทำเล่นๆก็สำเร็จติดลูกแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
สำเร็จไหมเพคะ อีกหน่อยก็จะเปิดขายอีก
คงไม่ขาย
ไม่ขายใส่กระปุกแล้วเพคะ
ถ้าเกิดเยอะๆหรือว่า เป็นผลอันดีก็อาจจะขายแต่ว่า
ขาย
ถ้าเกิดเพาะเล่นๆแบบนี้คงไม่ขายเพราะยังไม่มีคุณภาพพอ
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วกระหม่อม
ตัวเล็ก
กระหม่อม
ไม่ได้นับ
นับไม่ไหวกระหม่อม้
โอ เพคะ
ฝ่าพระบาทปลาเป็นพวกปลาชนิดไหนครับ กระหม่อม
ๆซื้อๆไว้สวยๆบางทีก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน
ไม่ได้เพาะปลาโลมาไหมคะ
โอ้ ก็หลังจะลองดูถ้าเกิดหาพันธุ์มาให้ได้
เคยส่งปลากัดเข้าประกวดหรือแข่งขันที่ไหนบ้างหรือไม่กระหม่อม
เคย เอาประกาศเข้าไปแข่งที่งานประมงน้อมเกล้า
กระหม่อม
ก็ได้รางวัลที่2
เป็นพันธุ์ปลากัดจีนหรือพันธุ์ปลากัดหม้อกระหม่อม
รู้สึกจะประกาศไทย
ปลากัดไทยกระหม่อม
ดูเกาะตกไปมันก็ไม่ได้สวยเลย แล้วทำไมมันได้ก็ไม่รู้